สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันคือเก่านะครับ ยามแลงวันเสาร์นะครับ บ่ายแก่ๆ สิบ่แม่นยามแลงนะครับ มื้อนี้เฮากำลังขับรถไปตลาดธารเพชรนะครับ เดี๋ยวเฮาจะไปหาวัตถุดิบนะครับ มื้อนี้เมนูที่เฮาจะเฮ็ดกันนะครับ เป็นต้มส้ม จัดแซ่บๆ ให้แม่บ้านเราจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิมีวัตถุดิบให้ไปจัดเมนูแซ่บๆ กันแลงนี้นะครับ จะมีหรือเปล่านะครับ วัตถุดิบดีๆ นะครับ เนื้อเปื่อยเนื้อติดมันจังซี่ สิมีบ่น้อ ออกมาสวยจักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดธารเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ เนี่ยมีผักเขียวๆ แบบนี้นะครับ จะย่างสักพักนะครับ ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ มีผักแล้วก็มีชุดเนื้อนะครับ เป็นเนื้อติดมันนะครับ อันนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างพวกไขมันนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ เพราะว่ามันอยู่แผงเนื้อนะครับ อันนี้เราก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็ต้มน้ำไว้นำนะครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เอาเนื้อที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ใส่ลงไป เราจะต้มประมาณ 20 นาทีนะครับ เพื่อที่ให้พวกไขมันพวกหยังมันออกมานะครับ แล้วก็พวกคราบ <coughs> ที่มันเกาะอยู่นำเนื้อนะครับ พวกนี้เดี๋ยวมันจะออกมานะครับ พวกฟองไขมันต่างๆ นะครับ แล้วเราใส่ไอ้ตัวบักหุ่งลงไปนำนะครับ อันนี้บักหุ่งธรรมดาบ้านเฮาเนี่ยนะครับ หั่นเป็นแว่นใส่ลงไปเลยนะครับ มันจะเฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เปื่อยง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าน้ำมันมันออกมาหลายนะครับ หลังจากครบ 20 นาทีนะครับ เราเอาเนื้อออกมาพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาหั่นให้มันพอดีคำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต้มต่ออีกนะครับ มันจะซอยให้มันเปื่อยง่ายขึ้นนะครับ นี่เห็นบ่ หั่นออกมานะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มกินได้นะครับ แต่มันก็ยังเหนียวอยู่นะครับ เห็นบ่ น้ำมันมันเริ่มออกมาแบบเป็นตาแซ่บแล้วครับ หลังจากนั้นไอ้น้ำมันนะครับ เราก็เอามากรองนะครับ กรองพวกน้ำมันตะกรันต่างๆ นะครับ ที่มันติดอยู่เนื้อนะครับ ออกไป เราก็จะได้นี่เนื้อต้ม แล้วก็น้ำต้มที่หอมมันเนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อเด้งๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้มต่อนะครับ เดี๋ยวเราต้มต่อไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่า มันอาจจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ <coughs> ในการต้มนะครับ เพราะให้เนื้อมันเปื่อย เมนูต้มแซ่บนะครับ ก็เตรียมเครื่องเคียงมาผัด แล้วก็ตั้งกระทะร้อนๆ นะครับ อันนี้เราใส่น้ำเปล่าธรรมดานี่นะครับ แล้วก็ใส่พวกสมุนไพรที่เราผัดไปนะครับ ลงไป หลังจากน้ำมันเดือดนะครับ เราก็เติมเนื้อที่เราต้มไว้แล้วนะครับ เป็นเนื้อเปื่อยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มให้มันเดือดนะครับ มันจะได้หอมสมุนไพรนะครับ มีหอม พริก ตะไคร้นะครับ ข่านะครับ นี่หลังจากมันเดือดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ต้มแซ่บแล้วนะครับ เราก็ปรุงตามรสชาติที่เรามักได้เลยนะครับ ตอนนี้เนื้อมันก็พอดีกินนะครับ บ่ได้เปื่อยมากมายนะครับ แต่ว่ากำลังกินแซ่บนะครับ นี่เบิ่งต้นหอมนะครับ โรยด้วยผักชีฝรั่งนะครับ เติมน้ำไปจักหน่อยนะครับ เอาไว้ซด แล้วล่ะครับ ส่ำนี้ต้มแซ่บยกเสิร์ฟได้เลยครับ